พี่ใหญ่เราก็กลับรถเหมือนกันพี่ใหญ่ดูดูการกลับรถของพี่ใหญ่ต้องใช้พื้นที่ในการกลับรถสองเลนเลยครับอย่าไปใกล้ พี่ใหญ่ต้องกลับรถแบบนี้ละถึงจะเอาอยู่ อย่าไปใกล้นะอย่าไปใกล้นะรู้จักรถใหญ่ไหมเนี่ยเขากลับรถเขาต้องใช้สองเลนนะ พวกเจ้าใกล้เลยพวกเจ้าจะโดนนะ นี่ดูพี่ใหญ่เขากลับรถต้องใช้สองเลน ให้เลนเดียวเอาไม่อยู่ รถพ่วงต้องใช้สองเลน ตามพี่ใหญ่ไป พี่ใหญ่ก็จะไปคู่ขนานเหมือนกัน วิ่งตามหลังรถใหญ่ต้องใจเย็นๆยังแซงไม่ได้ <laughs> เลี้ยวซ้ายไปพัทยาระยองแหลมฉบังครับเราก็เลี้ยวซ้ายตามลูกพี่ใหญ่เลย ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยาครับ เมื่อกี้เราข้ามมาจากฝั่งโน้นวิ่งวิ่งถนนรอบอ่างบางพระมา แล้วก็ยูเทิร์นกลับรถข้ามสะพาน ลูกพี่ใหญ่ต้องใช้สองเลนนะครับออกไปกว่าจะออกได้ต้อง ช้าหน่อย ไปได้ไหมเนี่ย เออ เรากลัวจะไปโดนเขาชนกว่า <laughs> เลยไม่กล้าออก เพราะลูกพี่ใหญ่ก็ต้องใช้สองเลน ไปได้ ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับวิ่งตรงไปพัทยาระยองแหลมฉบังครับ แซงพี่ใหญ่ก่อน พี่ใหญ่บอกแซงไปเลย ไปแล้ว ให้พี่ใหญ่วิ่งไกล